สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆ เดี๋ยวไปคุยกันในป่าเด้อ เดี๋ยวคุยกันหลายๆเรื่องหลายๆราว เก็บผลไม้ไปด้วย คุยกันไปด้วยค่ะ พี่ๆน้องๆ ว่า เอาเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มเหมือนบ้านเราพี่น้อง แดดร้อนร้อนวันนี้
เยอะวันนี้
รถเข้ามาเนี่ยสะตุกนู่นก็สี่คัน อันนี้อีก เดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะป่านี่ มือแค่ยาวสาวได้สาวเอาพี่น้องเอ้ย ได้เป้ แยกทางกันคือเก่าไหมพี่น้อง ไปด้วยกันไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปตามตูดกันจักนิดก่อน ตรงไหนดกก็แยกกันไม่ใช่อะไรดอก เพราะ ตอนแรกอะไปก่อน ไปด้วยกันก่อน แล้วทีนี้ก็ แยกกันว่าทางไหนดกก็โทรบอกกันว่า ทางนี้ดก ทางนี้ไม่ดก
ก็
แยกกันหานะคะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยได้หาสักเท่าไหร่ มันดกพี่น้อง เข้าไปตรงไหนก็มี แต่ส่วนใหญ่ยายสนจะตักได้เยอะกว่าเด้อพี่น้อง ถ้าตักได้น้อยก็เขามัวแต่เล่นโทรศัพท์ งานเขาพี่น้อง แข่งกันไหมคุณตา ที่ใจ ตรงไหนเยอะๆ ยายจะนั่งเอาเลย ให้คุณตาไปเดินเก็บ เพราะว่าแขนแกยาว <laughs> แขนคุณตายาว เริ่มแรกแหกหมานพี่น้อง วันนี้มาสายต้องขยึกหน่อยเด้อ อุ้ยพี่น้อง เห็นไหมคะ มันอยู่ใต้ใบ เนี่ย สุกอย่างกันนี่เราอยู่ใต้ใบ ถ้าฝนตกมาเด้อพี่น้อง ฝนตกมาเดี๋ยวเขาก็เน่า เพราะว่าใบเขาหนา เสียงคนคุยกันอยู่ฝั่งโน้นพี่น้อง ดกจนตักไม่ได้พี่น้อง มันตักไม่ได้ นะ มันดกอย่างกันนี่เราจะสอยเอาพรวดเดียวแตกหมดพี่น้องเอ้ย หาวิธีสอย หาวิธีตักเอา นั่นแหละถ้าว่ามองไกลๆเห็นยายสนนั่ง ทำไมยายถึงไม่ตักเอาเร็วๆเหมือนเขาทำไมยายถึงสอย ทีละนิดอย่างกันนี่แหละค่ะ ให้ดูชัดๆว่ามันเอาไม่ได้ก็ดูตักไปถึงถังจะได้ พอครึ่งกระป๋องไหมพี่น้องคอยดูเด้อ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะ ทำคลิปว่าวิธีตักอย่างไรมันไม่แตกเด้อพี่น้องมันมีวิธีของ เขาอยู่ มาใหม่ๆยายสนตักโอ้โห ไปเลือกยากมันแตกแล้วมันเลือกยากมันเหนียวติดมือแล้วก็เป็นน้ำแชะ นั่นแหละถึงบอกว่า จะลูดเอาพรวดพรวดเลยไม่ได้ เวลาไปเลือกนะมันทำยากมันแชะ ที่นั่งไม่ก้มเก็บอย่าว่ากันเด้อพี่น้องนั่งกระตอดเอาเพราะว่ามันดกอีกอย่างหนึ่งหัวเข่ารับน้ำหนักไม่ไหวปวดหัวเข่าค่ะ <laughs> เข่าแล้วหัวเข่าเสื่อมพี่น้อง เลย กำลังจะได้เข่าคอดรักษาตัวอยู่ สงสัยจะได้เปลี่ยนหัวเข่าละพี่น้องเปลี่ยนซิบ้าหัวเข่าแหละ ตามวัยตามสังขารเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังหาเงินได้อยู่เด้พี่น้อง เมื่อวานเนี่ยป้า พ่อใหญ่เอาไปขายได้ เมื่อวานนี่ตักได้ เห็นถังมันไม่เต็มน่ะเพราะว่ามัน เรามีของเก่าเพิ่มอยู่ด้วยสรุปแล้วได้ไป5 ถังเมื่อวานนี้ได้ไป5 ลังเพราะว่าเราถังหนึ่งมันในถังนี่มันจะน้ำหนักประมาณ7 กิโลด้วยค่ะ ถังนี่ประมาณ7 กิโลเราไปใส่ลังน่ะลังละ5 กิโลค่ะ แล้วก็ขายกิโลละ11 ยูโรค่ะก็บวกลบคูณหารเอา 36 37คูณพี่น้อง นั่นแหละถึงขยัน หาได้ก็คือพี่น้องเอกมานั่นแหละพี่น้องทำไมถึงบอกว่าคือพี่น้องเอกมา หาค่าเครื่องบินกลับบ้าน <laughs> ตกงานเนาะพี่น้องคนเฒ่าตกงาน ก็นี่แหละพอได้ค่าเครื่องบินกลับบ้านหาลูกหาหลาน ไม่ได้รวยดอกพี่น้องก็ยังเป็นฝรั่งคนจนเมียฝรั่งคนจนจนคนหนึ่งอยู่พี่น้อง ก็ยังดีพอได้ให้ลูกได้มีงานมีการทำ บอกยายสนอยู่ตั้งหลายปีทำไมยายสนไม่รวยส่งลูกเรียนหมดพี่น้อง ส่งลูกเรียนแล้วก็เอา ไป ช่วยลูกลงทุนอันนู่นอันนี้มั่ง <laughs> เมียฝรั่งขี้นกจริงๆเลยพี่น้อง อันนี้ไม่อายใคร ไม่อายใครจริงๆพี่น้อง อยู่เมืองไทยยายสนมีเงิน <laughs> ติดบัญชี500 บาทเด้อ 500 บาทจริงๆพี่น้อง อยู่นี่ก็ไม่ถึง อยู่นี่ก็บ่ถึง 3,000 ไปหาแต่หมอพี่น้อง หาแต่หมอ ค่าหมอก็ไม่แพงดอกค่ายา ว้ายพี่น้องเอ้ย ดูสินี่นะ เห็นไหม ว่ายายสนเอากล้องนั่น เขาเรียกกล้องหน้ากล้องหลังนะ กล้องอีกด้านนึงแสงมันไม่ดีพี่น้อง แสงมันไม่สวยก็เลย กะระยะเอาเองเถอะ นะพี่น้อง มันจะได้เห็นไหมครึ่งกระป๋องเลย เดินมาหน้าเดียวนะ คุณตาถอดแล้วค่ะ ถอดไม้แล้วค่ะ แอบส่องผู้บ่าวให้ดูพี่น้อง พูดดังไม่ได้อากาศร้อนโดนโดนดุ โทรเรียกยายสนฉันทนไม่ไหวแล้วกลับบ้านเถอะว่างั้น กลับบ้านกลับบ้านว่าสันว่า ร้อนทนไม่ไหว แม่นแล้ว เล่นใส่เสื้อกันลมมาพี่น้องเหงื่อแตกสะเลยแล้วนั่น แอบส่องผู้บ่าวเด้อพี่น้อง คุณตา แกร้อนแกทนไม่ไหว แถมใส่เสื้อกันลมมาด้วย กลัวคนเฒ่าจะเป็นลมอยู่ <laughs> เห็นแล้ว นี่แหละค่ะ พวกเราจะอยู่กันแบบนี้แหละสองตายายเหมือนลิ้นกับฟันพี่น้องเป็นเหมือนกันไหม เหมือนลิ้นกับฟันแต่ก็อยู่กันได้ <laughs> ถังไม่ชนะลอยใส่กันแต่ก็อยู่กันได้พี่น้องเอ้ยบอกไปเดินเดี๋ยวก็เวียนหน้าเวียนตาบอกมาทางนี้ บอกแกตู้แต้นเนี่ยมาทางนี้ ลูกเป็นกองอยู่ น่ะต้นมันล่มพี่น้องเอ้ยแต่ละกอแต่ละกอแต่ละต้นเนี่ยลูกเป็นกองอยู่อย่างกันนี่เลยเด้ เยอะมาก ทำบาปคนเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะแกชวนกลับบ้านบอกว่าให้ได้ค่าน้ำมันรถก่อน Älä mene lähellä. On se äkäinen. Nyt on äkäisiä, kato lentää kokonaan.
เมื่อกี้ยายไปนั่งดีพี่น้องเอ้ย ยายไม่เอาตูดนั่งบับทับรังผึ่งพี่น้อง ดีที่หัวเข่าไปโดนกิ่งไม้แล้วแม่มันออกมา ตอดหัวเข่ายายโปหมดเลย
เดี๋ยวคุยกันเรื่องผึ้งต่อยนิดนึงพี่น้องเอ้ย หัวเข่าบวมหมดเลย <laughs> 3-4 แม่ ไปนั่งตรงนั้นเมื่อกี้นี่บอกตาเอาตาเอาโทรศัพท์ฉันมาถ่ายที่ฉันหนีไม่ได้ว่านั่งหมอบอยู่นี่บ่ะฉันเปิดกล้องเธอไม่เป็นหัวเข่ายายบวมหมดพี่น้อง เกือบไปนั่งทับรังผึ่งแล้วที่นี่มันไปโดนกิ่งไม้กิ่งไม้มันยึกยักมันก็ขึ้นวู้วู้แต่ที่นี่ยายสนเห็นอยู่ไม่ใช่ไกลนะพี่น้องอยู่แค่เนี้ยแขนเดียวนี่นะเห็นรังผึ่งอยู่แต่หนีไม่ได้ หนีไม่ได้มันบินอ้อมมันบินอ้อมอันที่ว่าบินอ้อมเนี่ยไม่กี่แม่หรอกแต่ว่าอยู่ในมันในโพรงมันนั่นน่ะเสียงดังวุ้งวุ้งวุ้งพี่น้องยายสนก็นั่งหมอบอยู่อย่างกันนี่ เรียกให้คุณตาช่วยคุณตาบอกว่าให้นั่งเฉยๆก่อนนั่งเฉยๆก่อน อันนี้คือประสบการณ์เด้อพี่น้องประสบการณ์ยังไง เมื่อ3 ปีที่แล้วยายสนโดนไป30 กว่าแม่ ทำไมพอเราไปเหยียบยายไปเหยียบรังมันก็พุ่งขึ้นมาเลยดีนะที่ใส่กางเกงวอร์มเป่ายานถ้าแบบกางเกงวอร์มเป่าไม่ยานลำป่าพี่น้องเอ้ยคักอยู่เลย <laughs> เพราะว่าก้นเกินยายสนนี่พุนหมดเลยหลังเหลืองนี่เอามือปิดหน้าไว้อย่างกันเนี่ยตามง่ามมือตามมืออย่างเงี้ยโอ้ยมันต่อยยายสนเอาซะจนดำเมี่ยงนั่นน่ะยายเอามือขยี้ออกแบบนี้แล้วใต้แว่นตามันก็มุดเข้ามาอย่างงี้ยายก็ทั้งร้อง ร้องด้วย ยิกผึ่งด้วย ร้องเด็กไม่เคยร้องร้องวันนั้นบอกตรงๆพี่น้องเอ้ยร้อง แบบว่าไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือตัวเองยังไงน่ะยายร้องเลยเด้ร้องแบบ สมเพชตัวเองร้องแบบสงสารตัวเองยายร้องเลยเด้แล้วทีนี้กว่าจะตั้งรักได้วิ่งไปวิ่งยิ่งวิ่งมันยิ่งหมุนยิ่งอุ๊ยมาอีก ยิ่งหมุนก็ยิ่งร้องพอที่นี่ ก็เลยโทรหาตา ตาก็เลยโทรหารถโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลบอกว่าออกมาได้ไหมถ้าไม่งั้นก็ขับรถไปหาเขาก็ไปอนามัยค่ะพี่น้องนั่นแหละถ้าผึ่งต่อยถ้าไปเจอรังผึ่งเด้ออย่าวิ่ง ยิ่งวิ่งมันยิ่งหมุนให้นอนลงกระดินเลยนอนเมบก็ได้พี่น้องอันนี้ยายสนนั่งอยู่อย่างกันนี่สักพักหนึ่งป้า จัก20 นาทีหรือว่านั่งร้องอยู่อย่างกันนี่กลัวมันจะหนีมันฝูงใหญ่เกิน นั่งร้องไอ้ผัวก็วิ่งมาตาเหลือก คุณตาก็อยู่ต่างไกลอย่างกันนี่นะโทรหาแกทั้งร้องแกว่าเธอเป็นไรไหมเธอเป็นไรไหมเพราะว่าถ้าคนแพ้ผึ่งต่อยเด้อพี่น้อง แม่เดียวก็ตายเพราะว่า เขาเรียกอะไรมันจุกลงนี่นะมันจะจุกตรงลมหายใจเราเลยมันจะหายใจไม่ออกคือว่าข้างในมันจะพองบางทีบางคนโดนต่อยแล้วหนาจะเป็นผื่นเป็นอะไรเหมือนลมพิษน่ะอันนี้บางคนก็มันตัดลมหายใจเราไปเลยน่ะเขาเรียกอะไรเฮ้ยนั่นแหละถ้าบางคนน่ะที่ว่าแพ้อย่ามาเก็บเด้อคนไหนที่ว่าแพ้ผึ่งอย่าทำเรื่องมา อย่าทำเรื่องมาเก็บไอ้พวกเบอร์รี่เด้อพี่น้องถ้าว่าแพ้ถึงตายน่ะอย่ามาเพราะว่าผึ้งในป่านี่เยอะ ผึ้งโพรงยิ่งเยอะ มันต่อยยายสนทุกวันนั่นแหละผึ้งโอ้ย วานก่อนมาวานในคลิปที่แล้วมั้งกำลังคุยโทรศัพท์ไอ้ทำคลิปอยู่ดีๆมันก็ตอดยายก็ทนเอาพี่น้องไปถึงบ้านก็เอายาทาเอา นี่แหละก็มาเล่าประสบการณ์สู่กันฟังเวลาเจอรังผึ้งอย่าวิ่ง ถ้า <laughs> วิ่งได้ไอ้ตอนมันไม่บินตามนั่นนะคะถ้าว่าไปเจอไปเหยียบมันน่ะอย่าวิ่งหนีเด้อพี่น้องหมอบ เห็นหมีก็เหมือนกันอีกอันนึง <laughs> ฉี่แตกแท้เลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครูสอนว่า ถ้าเห็นหมีก็เหมือนกัน อย่าวิ่งหนีเพราะว่าหมีมันวิ่งเร็วกว่าเราขึ้นต้นไม้มันก็ขึ้นเร็วกว่าเราถ้าเห็นหมีให้นอนเมบกับพื้นดินแกล้งตาย โทรศัพท์เรียกไอ้คนมาช่วย ถ้าเห็นหมีนะพี่น้องให้ทำแบบนั้นให้แกล้งตายเพราะว่าหมีมันไม่กินของที่ตายแล้วมันจะกินของสด <laughs> หมีมาไม่ไกลหมีมาไม่ไกลฉี่แตกฉี่แตกเนาะเหม็นหึงนะมันก็ว่าของเน่าพี่น้องเนาะอันนี้คุยกันตลกตลกนะพี่น้องเอ้ย คลิปยายสนมีสาระเด้งไม่มีสาระเด้งก็มาอยู่เป็นหมู่กันเด้อพี่น้อง คุณตาไปแล้วเมื่อกี้ตักต่อกันเด้อเดี๋ยวก็ได้เยอะกว่าเดี๋ยวงานข่าวพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเราก็เก็บ ตามออเดอร์เหมือนกันละค่ะตอนนี้ อันนี้ท้ายคลิปเราคุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะคนไหนอยู่ถึงท้ายคลิป <laughs> เอาจริงๆดอกนะมาหาคนเฒ่านี่ไม่เหงาพี่น้องเอ้ย <laughs> จะเอาแบบไหนเนี่ยจัดให้ <laughs> ปานตลกลิเกเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยเสียดายแต่เฒ่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะไม่งั้นจะไปหาเล่นเป็นตลกลิเกแหละพี่น้องเอ้ย ใกล้เต็มกระบอกแล้วเดี๋ยวได้เทแล้วพี่น้องให้เขาเอาไปละครึ่งถังยักย่ำไหนจะเต็มถังให้เขาเอาไปคืออันถังเมื่อกี้นี่ได้ครึ่งถังให้เขาเอาไปลดแล้วเขาทิ้งถังเปล่าเอาไว้อีกแล้วลูกหนึ่งยามไหนยายจะเต็มถังยักที <laughs> ว่าที่เอาจักสองคู่ถังแม่ได้ครึ่งถังเขาหิวเปิดแหนบแล้ว <laughs> แต่ของเหลือถังเปล่าอีกสองใบยามไหนยายจะเต็มที่นี่ <laughs> มาเด้อมาช่วยกันพี่น้อง <laughs> หาค่าเครื่องบิน <laughs> ใจถอยเลยแหละถามว่าถอยไหมถอยก็ต้องสู้พี่น้องเดี๋ยวที่บ่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินไปบ้านหาลูกหาหลานตกงาน <laughs> เงินหลวงก็ให้ก็ได้แต่ค่ากับข้าวก็ค่ายาพี่น้องเอ้ยตายเลยยายสน <laughs> กี่60แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้มาเด้อ <laughs> เดี๋ยวชมต่อพี่น้องเดี๋ยวจิรำคาญฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายดึงเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เราจะปิ้นท้องทั้งนี้เด้อค่ะเท เราไม่ปิ้นทางนี้ ถ้าทางนี้มันจะติด มันจะมีพักของเขาอยู่ค่ะ เนี่ยพักที่ว่ากันมันหลุดออกมาอยู่ เราจะต้อง ปิ้นทางนี้ เท มันถึงจะออก แม่งานเข่าพี่น้อง ถ้าเจอตรงไหนมันไม่สมบูรณ์จะเป็นอย่างกันนี่เด้ เหลือบการ์ดพี่น้อง
No minä löysin kantarellia vähän ja yritin tehdä videota, mutta ei se onnistunut.
<laughs>
Siellä on ämpärissä. Niin.
อ้องก็ซ่าก็คุณตาเจอเห็ดเหลืองบอกว่าฉันจะถ่ายวิดีโอมาให้เธอ แต่ฉันถ่ายไม่เป็น แต่ฉันเก็บมาอยู่ ฉันเจอเห็ดเหลือง ฉันเก็บมาให้เธออยู่ ไม่ได้ก็ตีนึด
Sinä käskit tänne, niin minä tulin kerään 5 minuuttia kerätään lähetään.
โยโอเค คุณตาไปแกร้อนแล้วแกหนีไปอยู่ในรถ แกไปเปิดแอร์ในรถ
Lähetään, ei täällä ole, ei täällä ole sus.
แกบอ กว่าเออ แกมีแรงแล้วแกมารับยายสนได้แล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย คนนึงกับเฒ่าคนนึงกับแก่ผู้ใดสิได้กี้ก้อนกันเด้อ <laughs> สกี้ผู้ใดก้อนกันนี่ <laughs> แต่คุณตา74แต่คุณตาแข็งแรงกว่ายายนะพี่น้องจะบอกให้จะใครจะได้กี้ก้อนกันละเด้อ <laughs> พูดแล้วก็อายุมันขวดยืนเด้อยายสนกับคุณตาเอ้ยโอเค bye bye สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Bye bye.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาด้วยนะคะ รักทุกคนรักทุกคนค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวออกป่าแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆคุณตามารับ bye bye ค่ะ รักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ มือดำปีเลยพี่น้อง นิตาสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ